สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mariwmew Channel ก็มีหนังแวมไพร์ตลกๆมาฝากกันค่ะ เมื่อสองสาวแวมไพร์คนละยุค ต้องมาปิ๊งรักกับมนุษย์ผู้ชายแสนธรรมดา เรื่องราวความรักของสองสาวแวมไพร์จะสมหวังหรือผิดหวังกันแน่ ไปฟัง spoil กันเลยค่ะ กับหนังที่มีชื่อว่าแวม หรือชื่อไทย สาวแวม แอปรัก แล้ววันนี้ช่อง Mariwmew Channel ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะคะ เข้าไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่กูดดี้ สาวแวมไพร์อายุเกือบ สองร้อย ปี เธอได้เล่าเรื่องของตัวเองว่า เธอโดนแวมไพร์ผู้ให้กำเนิดกัด ซึ่งแวมไพร์ผู้ให้กำเนิดสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนใครให้เป็นแวมไพร์หรือว่าจะกินเลือดคนนั้นจนหมดตัวก็ได้ แล้วหลังจากที่เธอกลายมาเป็นแวมไพร์ เธอก็ดันเป็นแวมไพร์โลกสวย กินแต่เลือดสัตว์ เช่นพวกหนูและนกมาตลอด แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เธอที่ยังคงเป็นอมตะอยู่ ก็ต้องปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆไปตามกาลเวลา จนกระทั่งยุค เก้าสิบ แวมไพร์ผู้ให้กำเนิดได้คืนชีพให้กับสาวสวยขี้เล่น ที่มีชื่อว่าสเตซี่ ทำให้ทั้งสองกลายมาเป็นเพื่อนซี้กัน แล้วกูดดี้ก็ได้สอนเรื่องการใช้ชีวิตเป็นแวมไพร์ให้กับสเตซี่ ส่วนสเตซี่ก็สอนกูดดี้ใช้สิ่งต่างๆ ที่คนในยุคปัจจุบันใช้กัน ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็แอ๊บเป็นสาวมหาลัย วนไปเรื่อยๆ พอตอนเรียนก็จะเลือกลงแค่ภาคค่ำเท่านั้น และวันนี้ก็เหมือนทุกวัน ทั้งคู่ตื่นขึ้นมาจากโลงศพ และรีบแต่งตัวเพื่อไปเรียน แต่พวกเธอก็มีปัญหาหลักๆอยู่เรื่องนึง คือไม่สามารถมองเห็นตัวเองในกระจก ตอนแต่งหน้าเลยออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อทั้งคู่แต่งตัวเสร็จก่อนออกจากห้อง กูดดี้ก็ได้เช็คหนังสือปฏิทินของเธอ เพื่อดูว่าวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง พวกเธอจะได้กลับมาถึงห้องก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วทั้งคู่ก็ได้แข่งกันลงจากตึก ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเรียน และนัดเจอกันต่อที่ทำงาน หลังเรียนเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้ไปทำงานต่อที่บริษัทกำจัดหนู แต่ว่าพวกเธอไม่ได้กำจัดพวกมันหรอก แต่กินเลยต่างหาก แล้วจู่ๆก็ได้มีเสียงเรียกจากผู้ให้กำเนิดให้พวกเธอไปหา และป้าคนนี้ก็คือซิสเซอรัสผู้ให้กำเนิดกูดดี้และสเตซี่ ซึ่งที่เธอเรียกสองสาวให้มา ก็เพราะว่ามองไม่เห็นตัวเองในกระจก แต่เผือกอยากรู้ว่าชุดที่ซื้อมาใหม่ใส่แล้วสวยแค่ไหน เลยต้องให้สองสาวมาใส่เป็นแบบให้ และก็ได้บอกให้ไอวานโทรเรียกคนส่งพิซซ่า พอคนส่งพิซซ่ามาถึง เธอก็อ่อยเขาจนเขายอมเข้าห้องไปกับเธอ ซึ่งกูดดี้และสเตซี่ก็รู้ดีว่าซิสเซอรัสจะฆ่าคนส่งพิซซ่า พวกเธอที่รับไม่ได้จึงได้รีบกลับ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปเที่ยวผับมนุษย์เพื่อเป็นการคลายเครียด พอเข้ามาในผับเลนฟิลเพื่อนสาวของทั้งคู่ก็ได้มาทักทาย ซึ่งเลนฟิลก็รู้ว่าทั้งคู่เป็นแวมไพร์แต่ก็ยังคบต่อ หลังจากนั่งเมาส์กันไปได้สักพัก เลนฟิลกับสเตซี่ก็ลุกไปเต้นกันที่อื่น เหลือแค่กูดดี้ที่นั่งอยู่คนเดียว แล้ววาดิมก็วาร์ปมา เพราะว่าได้กลิ่นแวมไพร์จากกูดดี้ เมื่อทั้งคู่คุยกันไปได้สักพัก ไอวานก็เข้ามาบอกว่า วาดิมเป็นผู้ให้กำเนิดเขา แล้ววาดิมก็เลยบอกเรื่องสำคัญให้กูดดี้ฟังเรื่องหนึ่ง ถ้าซิสเซอรัสตาย เธอจะกลับมาเป็นมนุษย์ และก็แก่ตามอายุจริง ซึ่งเรื่องนี้กูดดี้ก็เพิ่งรู้ ทำให้เธออึ้งไปสักพัก แล้วก็หนีพวกวาดิมไปเต้นหน้าเวที จนไปเจอกับหนุ่มมือกลอง ที่มองเธอไม่ละสายตา แต่สเตซี่ก็เข้ามาขัดจังหวะ และขอตัวไปบะกับหนุ่มที่เพิ่งเจอกันในผับ พอแยกย้ายกัน กูดดี้ก็ได้มาที่ห้องของหนุ่มมือกลอง แต่แล้วเขาก็เลือดกำเดาไหล กูดดี้ที่ได้กลิ่นเลือดก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหว เลยเข้าไปเลียเลือดที่จมูกของเขาแบบเอร็ดอร่อย แล้วก็นั่งฟินต่อ พอเธอคุมสติได้ เธอก็ตกใจ เลยรีบหนีออกจากที่นั่น เช้าวันถัดมา พวกตำรวจก็ได้พบศพคนส่งพิซซ่า ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ศพและชิ้นส่วนต่างๆ แทบจะไม่มีเลือดเหลืออยู่เลย จึงทำให้ตาลุงเตี้ยคนนี้เริ่มสงสัยว่ามันอาจเป็นฝีมือของแวมไพร์ แล้วภาพก็ตัดมาที่งานประชุมของเหล่าแวมไพร์แล้ว กูดดี้ได้หันไปคุยกับแวมไพร์ตาแก่ที่นั่งถัก knitting อยู่ เขามีชื่อว่าวลาจอมเสียบ เป็นแวมไพร์ผู้ให้กำเนิด แถมยังเป็นแฟนเก่าของซิเซอรัส กูดดี้ได้ถามเขาว่า ถ้าแวมไพร์ผู้ให้กำเนิดตาย แวมไพร์ผลผลิตจะตายด้วยใช่ไหม แต่วลาได้บอกว่า เธอจะแค่แก่ลงตามอายุจริง ซึ่งเท่ากับว่าถ้าซิเซอรัสตาย กูดดี้ที่มีอายุเกือบสองร้อยปี ก็จะค่อยๆแก่ลงทุกวินาที จนตายตามไปในเวลาไม่นาน ต่างจากสเตซี่ที่เธอจะกลับมาอยู่ในสภาพร่างกายของคนอายุประมาณ สี่สิบ ปี ซึ่งเรื่องอายุ กูดดี้ก็ได้โกหกสเตซี่ว่าพวกเธออายุเท่ากัน แล้วก็ถึงเวลาประชุม สเตซี่ได้ขึ้นไปพูดถึงเรื่องราวชีวิตของเธอก่อนจะมาเป็นแวมไพร์ และตอนหลังจากกลายมาเป็นแวมไพร์ก็มีกูดดี้นี่แหละที่อยู่ข้างๆเธอเสมอ กูดดี้ก็ซึ้งใจในคำพูดของสเตซี่เป็นอย่างมาก พอทั้งคู่กลับมาที่ห้อง กูดดี้ก็ได้บ่นเรื่องที่เธอไม่ได้เห็นหน้าของตัวเองมานาน จนเริ่มจะจำหน้าตัวเองไม่ได้แล้ว แถมรูปถ่ายสมัยก่อนก็ยังไม่มีอีก สเตซี่ที่เห็นกูดดี้กำลังทุกข์ใจ ก็เลยไปหารูปคนในเน็ต และเอามาแต่งใน Photoshop ให้หน้าเหมือนกูดดี้มากที่สุด พอกูดดี้ได้เห็นหน้าตัวเองอีกครั้ง เธอก็ดีใจมาก และก็ขอบใจสเตซี่ แล้วทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปนอน วันถัดมาที่คลาสเรียน สเตซี่ได้เจอกับหนุ่มสุดหล่อที่ชื่อว่าโจอี้ แล้วทั้งคู่ก็ดูจะปิ๊งกันและกัน แต่แล้วครูในชั้นเรียนก็ได้เรียกนามสกุลโจอี้ว่าแวนเฮลซิง ทำให้สเตซี่อึ้งหนักมาก พอมาถึงที่ทำงาน สเตซี่ก็เล่าให้กูดดี้ฟังว่าเธอปิ๊งหนุ่มคนหนึ่ง และเขาก็มีนามสกุลแวนเฮลซิง พอกูดดี้ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสำลักเลือดกันเลยทีเดียว เพราะตระกูลแวนเฮลซิงคือตระกูลนักล่าแวมไพร์ ดังนั้นกูดดี้จึงไม่ค่อยเห็นด้วยเรื่องหนุ่มคนนี้ แล้วสักพักทั้งคู่ก็โดนเรียกให้มากำจัดหนูที่โรงพยาบาล ทำให้กูดดี้ได้เจอกับแดนนี่ ซึ่งเป็นอดีตคนรักเก่าของเธอ ด้วยความตกใจ เธอเลยรีบวิ่งหนี ส่วนแดนนี่ที่เห็นกูดดี้แวบๆ ก็ได้วิ่งตามเธอไป แต่สุดท้ายก็คาดกัน ซึ่งเหตุผลที่แดนนี่มาที่โรงพยาบาลก็เพราะว่าเขาต้องมาคอยดูแลภรรยาที่กำลังป่วยใกล้ตาย ส่วนทางด้านสองสาว ตอนนี้ก็เกิดปัญหาขึ้น เพราะว่าสเตซี่ได้รับจดหมายให้ไปเลือกตั้งคณะลูกขุน ทั้งๆที่พวกเธอปิดบังตัวตนกันรอบด้าน แต่เจ้าหน้าที่รัฐก็ยังสืบได้ เลยตกลงกันว่าจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาในที่ประชุมแวมไพร์ พอถึงที่ทำงาน จู่ๆ แดนนี่ก็ได้มาตามหากูดดี้ และพอเขาเจอเธอ เขาก็ตกใจมากที่เธอดูไม่แก่ลงเลย กูดดี้เลยโกหกไปว่าแม่ของเธอที่ตายไปชื่อกูดดี้ ส่วนเธอชื่อซูซาน แดนนี่ที่เข้าใจว่ากูดดี้ตายไปแล้ว ก็รู้สึกผิดหวัง แต่ด้วยความที่เขาคิดถึงเธออย่างสุดหัวใจ เลยอยากรู้เรื่องราวชีวิตของเธอจากลูกสาว จึงได้ทิ้งเบอร์เอาไว้ให้ เพื่อใช้ติดต่อพูดคุยกันเรื่องกูดดี้ แล้วก็จากไป พอเลิกงาน สเตซี่ก็ได้ไปหาโจอี้ที่บ้าน และก็ได้เจอกับพ่อแม่ของเขา ซึ่งพ่อของโจอี้ก็คือตาลุงเตี้ยที่คิดว่าแวมไพร์ฆ่าคนส่งพิซซ่า เมื่อพ่อแม่โจอี้เห็นสเตซี่ครั้งแรก ก็ได้พูดคุยและจับมือทักทายกันตามปกติ แต่พอสเตซี่กลับไป พ่อแม่ของโจอี้ก็ได้มองหน้ากัน แล้วพูดเรื่องมือที่เย็นเจี๊ยบของสเตซี่ พอเช้าวันถัดมา พวกเขาจึงได้มาคุยกับโจอี้เรื่องที่สเตซี่มือเย็นมาก แถมผิวยังซีดอีกต่างหาก ซึ่งพ่อก็คิดว่าสเตซี่ต้องเป็นแวมไพร์แน่ๆ นั่นเลยทำให้โจอี้โกรธ จึงได้ทะเลาะกับพ่อ แม่เลยสั่งให้ทั้งคู่หยุดทะเลาะกัน พร้อมกับบอกให้โจอี้ไปชวนสเตซี่มาทานข้าวร่วมกับครอบครัวเรา โจอี้ก็ตกลง ส่วนทางด้านงานประชุมของเหล่าแวมไพร์ คืนนี้ก็ได้มีมนุษย์แฝงตัวเข้ามาร่วมประชุมด้วย สเตซี่เลยโชว์เขี้ยวเสน่ห์ให้ดูไปหนึ่งที ทำเอาป้าแกกลัวจนต้องรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ พอกำจัดมนุษย์ขี้เผือกออกไปได้ กูดดี้ก็ได้เล่าเรื่องที่สเตซี่ได้รับจดหมายให้ไปเลือกตั้งคณะลูกขุน ซึ่งแวมไพร์คนอื่นๆที่อายุหลายร้อยปีก็ได้รับจดหมายนี้เช่นกัน เหตุผลก็เพราะว่าแวมไพร์บางคนไม่ได้ปิดบังตัวตนก่อนที่จะมาเป็นแวมไพร์ พอตอนกลายมาเป็นแวมไพร์แล้วจึงไม่มีประวัติการตาย ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่ายังมีชีวิตอยู่ จึงได้ส่งจดหมายให้ไปเลือกตั้งนั่นเอง ซึ่งตอนนี้แวมไพร์ทุกคนก็ยังไม่มีแผนที่จะจัดการกับเรื่องนี้ เลยทำได้แค่ให้ช่วยกันพาผู้ให้กำเนิดมาประชุมด้วยกันในครั้งหน้า เพื่อช่วยกันหาทางออก พอเช้าวันถัดมา พ่อโจอี้ก็ได้มาตามล่าไอวานยันที่ห้อง และเมื่อเจอตัว เขาก็ได้จับไอวานมาทรมาน โดยการให้แดดเผาจนตาย ส่วนทางด้านซิเซรัส เธอได้เรียกใช้งานไอวาน แต่เขาก็ไม่มา เธอก็เลยเรียกสองสาวให้มาช่วยแทน พอทั้งสองสาวรู้เรื่องไอวาน ก็คิดว่าที่เขาหายตัวไป อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ช่วงนี้มีคนกำลังตามไล่ฆ่าพวกแวมไพร์อยู่แน่ๆ พวกเธอเลยชวนให้ซิเซรัสมาร่วมประชุมด้วยกันในครั้งหน้า แต่ซิเซอรัสได้วางแผนจะไปหาผู้ชาย เลยไม่สนใจเรื่องการประชุม พอทั้งคู่กลับมาที่ห้อง โจอี้ก็ได้โทรมาชวนสเตซี่ให้มาทานข้าวที่บ้านร่วมกับครอบครัวของเขา พร้อมกับบอกเรื่องผิวของเธอ ที่พ่อแม่เขาไม่โอเค หลังจากนั้นพอกูดดี้รู้เรื่อง เธอก็เลยช่วยฉีดสเปรย์ผิวสีแทนให้สเตซี่ พอมาถึงบ้านโจอี้ เขาก็ต้องตกตะลึงในความสวยของสเตซี่ และนี่ก็คือสภาพของเธอ แล้วก็ถึงเวลาทานอาหารร่วมกัน ซึ่งทุกอย่างก็ดูจะไม่ค่อยราบรื่น เพราะพ่อของโจอี้จ้องแต่จะจับผิดสเตซี่ ส่วนแม่เขาก็ชอบถามเซ้าซี้ เธอเลยสะกดจิตซะเลย พอตอนโจอี้ลุกไปเอาของ เธอก็พยายามจะใช้วิชาปอบหยิบ เอ้ย สะกดจิต แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะเขาจิตแข็งมาก แล้วพ่อโจอี้ก็ได้ถามสเตซี่ว่าจะทำอะไรกับลูกชายของเขา สเตซี่เลยบอกว่าทำแบบที่คนเป็นแฟนเขาทำกัน แล้วโจอี้ก็กลับมาพอดี แล้วก็ชวนสเตซี่ออกไปเที่ยวด้วยกัน พอทั้งคู่ออกไปแล้ว ป้าที่เคยแฝงตัวเข้าไปในงานประชุมของเหล่าแวมไพร์ก็ได้เข้ามาหาพ่อโจอี้ ซึ่งป้าแกเป็นลูกน้องของเขา และก็ได้เอาคลิปที่เธอแอบถ่ายเอามาเปิดให้เขาดู แต่ว่าก็เห็นแต่เก้าอี้เปล่าๆ ซึ่งพ่อโจอี้ก็ไม่แปลกใจ เพราะว่ากล้องทั่วไปไม่สามารถถ่ายติดแวมไพร์ได้ คืนวันถัดมา กูดดี้ สเตซี่ และเรนฟิลด์ก็ได้นัดทานข้าวกันที่ร้านอาหารสุดหรู แต่อยู่ดีๆ วาดิมก็ได้วาร์ปมานั่งโต๊ะเดียวกับพวกเธอ และก็ถามหาไอวาน สเตซี่เลยชวนวาดิมให้มาประชุมด้วยกัน จะได้คุยเรื่องคนที่ออกตามล่าพวกแวมไพร์ แล้วก็เรื่องที่แวมไพร์ทุกคนโดนเจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบ แล้วเรนฟิลด์ก็ได้พูดแย้งขึ้นมา และอธิบายการทำงานของเจ้าหน้าที่ในนั้นให้ฟัง พวกสาวๆก็เลยชวนให้เรนฟิลด์มาร่วมประชุมด้วยอีกคน และเขาก็ตกลง พอกลับมาที่ห้อง กูดดี้ก็ได้รีบเปลี่ยนเสื้อ เพื่อออกไปหาแดนนี่ต่อ แดนนี่ก็ได้ชวนกูดดี้ไปร้านเช่าหนังสือด้วยกัน เพราะแดนนี่ต้องไปเช่าหนังสือให้ภรรยาของเขา แต่พอมาถึงร้านก็ได้มีผู้ชายผิวสีมาปล้นที่นี่พอดี และก็เล็งปืนไปที่ชายแก่ ซึ่งเขาเป็นโรคหัวใจ ทำให้เขาเกิดอาการหัวใจวาย กูดดี้ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย โดยการกัดเขา แต่แดนนี่ที่เห็นเขี้ยวแบบนั้นก็ตกใจมาก แต่แล้วสักพักชายแก่ก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง พอทุกอย่างสงบลง เธอก็ได้สะกดจิตและลบความทรงจำทุกคนในร้าน ยกเว้นแดนนี่ แล้วทั้งสองคนก็เลยมานั่งคุยกัน กูดดี้จึงได้สารภาพว่าเธอเป็นแวมไพร์ แต่เธอไม่กินเลือดมนุษย์ ส่วนเรื่องที่เธอเพิ่งกัดชายแก่ไป ก็เพื่อช่วยเขา เพราะน้ำลายของแวมไพร์สามารถใช้ห้ามเลือดและรักษาโรคอื่นๆได้ แล้วแดนนี่ก็ถามถึงสาเหตุที่เธอบอกเลิกเขา กูดดี้เลยบอกว่าแดนนี่เป็นแกนนำนักศึกษา ทำให้มีสาวๆเข้าหาเยอะ เธอเลยอยากให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเธอ แล้วสุดท้ายเขาก็เจอจริงๆ แดนนี่ก็รู้สึกว่าเขารักภรรยาของเขา แต่ก็ยังผูกพันกับกูดดี้ ด้วยความสับสนเขาเลยขอตัวกลับก่อน ซึ่งกูดดี้ก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่าเธออยากเจอเขาอีก แดนนี่ก็ตกลง พอเธอกลับมาที่ห้อง เธอก็มาเปิดคลังความทรงจำของเธอ เพื่อระลึกความหลัง ซึ่งในนั้นก็มีรูปแฟนและสามีเก่าของเธอทุกคน รวมไปถึงรูปลูกๆของเธอด้วย ความทรงจำเหล่านั้นทำให้เธอยิ้มและก็เศร้าในเวลาเดียวกัน ส่วนทางด้านสเตซี่ ตอนนี้เธอก็กำลังบะกับโจอี้กลางอากาศกันเลยทีเดียว หลังจากเสร็จกิจทั้งคู่ที่เหนื่อยกันมากจึงได้สลบไป แต่พอสเตซี่ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ใกล้จะเช้าแล้ว เธอเลยรีบแต่งตัวและรีบปีนออกทางหน้าต่าง ด้วยความตกใจโจอี้เลยรีบตามไปดู แต่ก็ต้องช็อกเลยทีนี้ เพราะสเตซี่ได้กลายเป็นไอแมงมุมไปซะแล้ว ทำเอาโจอี้ประสาทแดกกันเลยทีเดียว พอหลังจากวันนั้น สเตซี่ก็ติดต่อโจอี้ไม่ได้อีกเลย เธอเลยมาดักรอคุยกับเขาที่หน้าห้องเรียน แรกๆโจอี้ก็กลัวเธอ แต่พอทั้งคู่เคลียร์ทุกปัญหากันเสร็จ พวกเขาก็กลับมารักกันเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ความรักของสเตซี่กับโจอี้ก็กำลังเบ่งบาน ส่วนกูดดี้ถ่านไฟเก่าก็กำลังปะทุขึ้นมาอีกครั้ง แต่เธอก็พยายามหักห้ามใจของตัวเองเอาไว้ เพราะยังไงแดนนี่ก็ยังรักภรรยาของเขาอยู่ แล้ววันประชุมครั้งใหญ่ของแวมไพร์ก็มาถึง วันนี้มีเหล่าบรรดาแวมไพร์ผู้ให้กำเนิดจากสามประเทศมาร่วมประชุมด้วย เมื่อทุกคนประชุมกันไปได้สักพัก กูดดี้ก็ได้บอกในที่ประชุมว่าอีกสองอาทิตย์จะเกิดสุริยุปราคาช่วงเวลาบ่ายสองถึงสามโมง เมื่อทุกคนในที่ประชุมได้ยินแบบนั้น ก็เลยตกลงกันว่า จะไปที่สำนักงานตรวจสอบด้วยกันทั้งหมด เพื่อไปลบข้อมูลของทุกคนออกจากระบบ แล้วก็เอาข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ใส่ลงไปแทน เมื่อวันนั้นมาถึง กูดดี้ที่แต่งตัวเสร็จแล้ว ก็ได้มานั่งเล่นกับหนู ส่วนสเตซี่ที่เพิ่งตื่น เธอก็รู้สึกอยากจะอ้วก ก็เลยรีบวิ่งไปอ้วกที่ห้องน้ำ ซึ่งพักหลังๆมานี้ เธอมีอาการแบบนี้บ่อยมาก แต่กูดดี้ก็คิดว่าสเตซี่แค่ไม่สบาย พอทั้งคู่แต่งตัวเสร็จก็ได้ไปรวมตัวกันที่จุดนัดพบ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้ออกมาข้างนอกตอนช่วงเช้า พอทุกคนมากันครบแล้ว ก็ได้มุ่งหน้าไปที่สำนักงานตรวจสอบทันที เมื่อพวกแวมไพร์มาถึงที่นี่ ก็ได้เริ่มสะกดจิตเจ้าหน้าที่ทุกคนในนี้ แล้วที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของพวกมนุษย์ คอยกำกับเรื่องต่างๆต่อเอง แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี พวกแวมไพร์เลยได้จัดงานฉลองที่ทำสำเร็จ ส่วนความรักของทั้งสองคู่ก็กำลังไปได้สวย แต่พอกลับจากงานฉลอง ซิเซอรัสก็ได้เรียกให้สองสาวมาหา พอทั้งคู่มาถึงก็เจอกับศพคนจีนเป็นจำนวนมาก ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าซิเซอรัสโดนหนุ่มสเปนที่เธอไปหาหักอก เธอเลยคลั่งและก็หายเลือดหนักมาก แต่แล้วกูดดี้ก็ได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง เขายังไม่ตาย กูดดี้และสเตซี่เลยช่วยกันพยุงเขาไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วก็รีบกลับมานอน ซึ่งครั้งนี้ทั้งคู่ก็รู้สึกรับไม่ได้กับสิ่งที่ซิเซอรัสทำ วันถัดมา กูดดี้เลยไปปรึกษาเรื่องนี้กับวาลาส และด้วยความเป็นห่วงสเตซี่ เธอก็เลยถามวาลาสเรื่องที่แวมไพร์ป่วยต้องทำยังไง แล้วก็บอกว่าช่วงหลังๆสเตซี่อ้วกบ่อย วาลาสก็รู้ทันทีว่าสเตซี่ท้อง กูดดี้ก็งงว่าแวมไพร์ท้องได้ด้วยเหรอ วาลาสเลยอธิบายว่าถ้ายังเป็นแวมไพร์อยู่ ตัวอ่อนในท้องก็จะหายไปเอง แต่ถ้าซิสลัสตาย สเตซี่ก็จะกลับไปเป็นคน และก็สามารถมีลูกได้ปกติ ตัดภาพมาที่ป้าและพ่อของโจอี้ พวกเขาไปได้คลิปจากโรงพยาบาลมา ซึ่งในคลิปมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น แบกร่างชายคนนี้มาส่งที่โรงพยาบาล พ่อโจอี้ก็มั่นใจว่าต้องเป็นพวกแวมไพร์แน่ๆ จึงได้เตรียมตัวออกไปตามล่าอีกครั้ง และก็ได้สั่งให้โจอี้พกปืนไว้ตลอดเวลา พอตกดึกโจอี้ก็ได้มาหาสเตซี่ที่ห้อง แล้วพอกูดดี้เข้าห้องมา โจอี้ก็ได้เล่าให้กูดดี้ฟัง เรื่องที่พ่อเขาให้พกปืนเอาไว้ เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวแวมไพร์ฆ่าคนจีนหลายสิบคน และพ่อของเขาก็ยังไปเจอคลิปแวมไพร์จากโรงพยาบาลอีก กูดดี้เลยนึกขึ้นได้ว่าแวมไพร์ในคลิปนั่นก็คือเธอและสเตซี่ พร้อมกับบอกว่าพวกเธอไม่ได้เป็นคนฆ่าคนจีนพวกนั้น แต่เป็นฝีมือของผู้ให้กำเนิดพวกเธอ แล้วกูดดี้ก็ได้บอกเรื่องที่สเตซี่ท้องให้ทั้งคู่ฟัง โจอี้และสเตซี่ก็ดีใจที่จะได้เป็นพ่อแม่แล้ว สักพักเดนฟิลก็ได้มาแจมในวงเมาด้วย แล้วในทีวีก็ได้พูดถึงสุสานแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นที่ที่มนุษย์ไม่ย่างกายเข้าไป ทำให้กูดดี้รู้แล้วว่าซิสลัสต้องอาศัยอยู่ที่นี่แน่ๆ แล้วกูดดี้ก็ได้ชวนสเตซี่ออกไปคุยข้างนอก กูดดี้ได้ให้สเตซี่เป็นคนตัดสินใจว่าอยากจะสาวไปตลอดกาล หรือว่าอยากมี baby แต่ต้องฆ่าซิสลัส ซึ่งสเตซี่ก็ลังเล กูดดี้ก็เลยเสนอไปว่าให้ไปร่วมมือกับพ่อสามีเธอสิ แล้วทั้งคู่ก็เห็นด้วยกับแผนนี้ และสิ่งสุดท้ายที่กูดดี้ต้องจัดการก็คือเรื่องภรรยาของแดนนี่ เธอได้สอนให้แดนนี่เข้าใจเกี่ยวกับแวมไพร์ และก็ได้ให้วาดิมกัดภรรยาของแดนนี่ จนเธอกลายมาเป็นแวมไพร์ และก็กลับมาสวยอึมสะบึ้มหึมอีกครั้ง แดนนี่ก็ได้ขอบใจกูดดี้ ส่วนกูดดี้ก็ดีใจที่ได้ช่วยคนที่เธอรักเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเธอก็เดินทางไปหาพ่อของโจอี้เพื่อขอให้เขามาช่วยฆ่าซิสลัส แล้วก็บอกเรื่องที่เขากำลังจะได้เป็นปู่ พอตาลุงเตี้ยรู้แบบนั้น ก็เลยตกลงที่จะช่วย พอทั้งคู่คุยกันไปได้สักพัก ตาลุงเตี้ยก็เริ่มเห็นถึงจิตใจที่ดีและความเสียสละของกูดดี้ ก็เลยเอาแผนผังตระกูลของกูดดี้มาให้เธอดู ทำให้กูดดี้กลับมามีความสุขที่สุดในชีวิตอีกครั้ง หลังจากนั้นแผนการล่านางตัวร้ายก็เริ่มขึ้น ทุกคนได้ล่อให้ซิสลัสเข้ามาด้านในสุสาน แล้วก็ช่วยกันลุมฆ่าซิสลัส แต่ว่าเธอแข็งแกร่งมาก ทำให้พ่อของโจอี้เกือบพลาดท่า แต่แล้วโจอี้ก็ได้เอาเลื่อยไฟฟ้ามาตัดคอซิสลัสได้ทัน แต่เธอก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ พ่อโจอี้ก็ได้ใช้ขวานฟันเธอไปอีกที จนลงไปกองกับพื้น แล้วทุกคนก็รีบช่วยกัน เอาหัวของเธอใส่ลงไปในโลงศพ พอซิสลัสตาย ร่างกายของสเตซี่ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป แต่ไม่ต่างจากเดิมมากนัก ไม่เหมือนกับกูดดี้ที่ตอนนี้เธอเริ่มแก่งัก ทำให้สเตซี่รู้แล้วว่ากูดดี้โกหกเธอเรื่องอายุมาโดยตลอด แต่ก่อนที่กูดดี้จะจากไป เธอก็ได้ขอไปที่ไทม์สแควร์เป็นครั้งสุดท้าย สเตซี่และโจอี้ก็จัดให้ พอมาถึงสภาพตอนนี้ของกูดดี้ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่พอเธอได้เห็นบรรยากาศที่ไทม์สแควร์ เธอก็มีความสุขทุกครั้ง พร้อมกับค่อยๆนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ภาพความทรงจำเก่าๆ ก็เริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่มีสเตซี่คอยจับมือและยืนอยู่ข้างๆ จนวินาทีสุดท้าย แล้วร่างของกูดดี้ก็ค่อยๆสลายไป สเตซี่ก็รู้สึกเสียใจมากที่เพื่อนรักที่สุดของเธอได้จากไปแล้ว แต่สุดท้ายเธอก็ยังมีโจอี้และครอบครัวของเขาอยู่ข้างๆเสมอ แล้วก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้โจอี้กับสเตซี่ก็ยังรักกันดี และนี่ก็คือลูกสาวของทั้งคู่ พวกเขาได้ตั้งชื่อว่ากูดดี้ และน้องก็ยังมีความลับอยู่ข้อหนึ่งคือ น้องเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งแวมไพร์นั่นเอง ซึ่งปู่ของน้องก็ดูจะหลงแวมไพร์ตัวนี้มากเป็นพิเศษเลย แล้วหนังก็จบค่ะ สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ ห้าจุดสอง คะแนนค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ